มาเร็วเบรกไม่อยู่ เจ็บจริง ตายจริง มอบันไดม้า อำเภอปากช่อง โคราช ด้วยจำนวนรถที่หนาแน่นทำให้ตลอดเส้นทางของถนนมิตรภาพ มีจุดเสี่ยงจุดอันตรายอยู่หลายจุดด้วยกัน และหนึ่งในจุดที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันนำมาร่วมแจ้งเตือน ก็คือช่วงมอบันไดม้า กิโลเมตรที่ 53-55 ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จากการลงพื้นที่ของทีมศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมา พบว่าช่วงมอบันไดม้าจะเป็นทางโค้งลงเนินลาดชัน ยาวร่วม 2 กิโลเมตรทำให้รถที่มาด้วยความเร็วสูง เสียหลักหลุดโค้งได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีการเปิดจุดกลับรถ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกจากโรงโม่หิน ใช้กลับรถตัดข้ามถนน คุณเก่ง แม่ค้าขายของในพื้นที่ ยืนยันว่าจุดนี้อันตรายจริง ยิ่งช่วงฝนตกถนนลื่น ยิ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ถนนลื่นเนี่ยค่ะ
ถ้าฝนตกนี่เกิดเลย
เกิดเลยฝนตกเกิดเลย
ครับ
ด้านการประสานหน่วยงาน หาแนวทางเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ ทางทีมงานศูนย์จึงเข้าทวงถาม พันตำรวจตรีเสริมศักดิ์น้อยหัวหาด สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 6 นครราชสีมา และได้คำตอบว่าตำรวจทางหลวงจะประสานแขวงการทาง นครราชสีมา ทั้งการติดตั้งป้ายเตือน ติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบ ทำแถบชะลอความเร็วที่พื้นถนน รวมทั้งบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดกฎจราจร
มอเตอร์ม้าเนี่ยจะเป็นทาง ลาดลงแล้วก็ขึ้นเนินเป็นระยะทางยาว ตั้งแต่กม 53 54 เนี่ยก็ประมาณโลกว่านะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนใช้ความเร็วนะครับ โดยเฉพาะเวลาลงเนินมอเตอร์ม้าถ้าใช้ความเร็วก็อาจจะไม่สามารถควบคุมรถได้ ถ้ายิ่งฝนตกหรือว่ามีฟ้าคะนองก็จะยิ่งทำให้ถนนลื่นนะครับ ถ้ามาด้วยความเร็วก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยู่ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดังนั้นผู้ที่ขับขี่ผ่านไปช่วงมอบันไดม้า ถนนมิตรภาพ กิโลเมตรที่ 53-55 ต้องมีสติ ชะลอความเร็ว และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ฝากกันด้วยนะครับ พบเห็นจุดเสี่ยงจุดอันตราย หรือต้องการความช่วยเหลือ แจ้งได้ที่สายด่วน ร่วมด้วยช่วยกัน โทร 1677